กลับมาอีกครั้งกับเกมนี้เพิ่งเล่นไปเมื่อวานเองนะนะแต่แบบรู้สึกว่ามันมีคนติดว่ะไม่ใช่ใครที่ไหนติดนะผมนี่แหละติดเอง เฮ้ยผมไม่น่าเชื่อผมจะติดเกมแบบนี้ได้เล่นทั้งวันทั้งคืนเลยเนี่ย จนเรียกว่าปลดล็อกตัวละครแบบเยอะมาก คือวันเดียวทั้งวันน่ะเล่นทั้งวันน่ะ ปลดล็อกไปหลายตัวมากเลยผมก็ไม่คิดว่าผมจะติดนะเกมนี้นะในวันนี้ผมก็มีตัวมามาแนะนำอีกตัวหนึ่ง นั่นก็คือตัวนี้มันมีชื่อว่าบล็อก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 ไม่ใช่หมานะ ไอตัวไอตัวนี้มันคือตัวที่ทำ damage แรงมากยิงไกลด้วยพอมันยิงเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีแบบกองไฟ อ่ามันจะมีกองไฟเหมือนแบบยิงไปปุ๊บระเบิดแล้วก็เผาไหม้อะไรประมาณนั้น ซึ่งผมก็ได้ อัพ
Time to move to the boombox groove.
อาวุธเสริมมันมาก็คือสิ่งนี้เชื้อเพลิงจรวดการโจมตีครั้งต่อไปของบล็อก จะยิงจรวดเมกาซึ่งใหญ่กว่าร้ายกว่าและเร็วกว่าเดิม แถมยังทำลายกำแพงได้อีกด้วยชาร์จต่อแมตช์สาม นั่นก็คือเล่นหนึ่งแมตช์ผมจะสามารถยิงได้สามครั้ง หลังจากยิงได้สามครั้งหรือสามลูกเราก็ไม่มีละหมดละเราก็จะเลือกตัวนี้ไป นี่นะยังไม่มี skin นะไม่ต้องดูถูก และเราก็จะมาเล่นในโหมดศึกชิงอัญมณีมันเหมาะมากเลยนะกับศึกชิงอัญมณีเพราะว่ามันยิงโดนมันยิงไปอ่ะถ้าเขาอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนอ่ะมันมีโอกาสโดนสูงแล้วก็โดนเป็นหมู่คณะเลยด้วยแล้วก็ได้อันติโคตรไว เฮ้ย map ใหม่ สวยงาม
Where will I put my friend?
นี่กดปุ๊บมันจะชาร์จให้เลยยิง ยิง อู้ จะตายแล้วจะตายแล้ว มันจะเอาผมแล้วมันจะเอาผมแล้ว เฮ้ย เราฆ่าไปได้ก่อนเฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะเพื่อนเราว่ะใครทักมาวะแป๊บหนึ่งนะขอเติมเลือดก่อน ชาร์จยิงเอาเพื่อน เออ เออ ตาย เอาใหม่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  หลบไม่ค่อยได้โอ้โหเพื่อนมันแรงจังวะ โอ้ยอย่ายิงอย่ายิงเยอะนี่ เอ้ยโดนไหมน่ะ เอ้ยโดนไหมน่ะ ไม่โดนสักนัดเลย ปึ๊บอ่าโดนแล้วหนึ่ง เออ บังให้หน่อย เออ อ้าว อ้าวตายเหรอ ยังไม่ทันอันตีเลยตายซะละ อืม มา ใครดียิงนะ ไม่นะ เออ เพชรอยู่ไหนเพชรอยู่ไหน เพชรอยู่ไหน สวย เออเออ นี่ไงเพชรอยู่นี่ เพชรอยู่นี่ เพชรอยู่นี่ กลับบ้าน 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 อย่าอย่าอย่า กลับบ้าน พี่ก็ตามมา กลับบ้าน กลับบ้าน โหสิบเมตรอยู่กับเรา สิบเมตรอยู่กับเรา ชนะดิ <laughs> โอ้ โคตรเหนื่อย โคตรมัน ข้อเสียมันคือตัวบาง บางมากๆ ตายไวที่สุด ผมจะมาเล่นในโหมด ศึกชิงบอล ลูกบอลชายหาด เป็นแบบชายหาดนั่นเอง แต่ผมจะไม่เอาตัวนี้ไปนะ ผมจะเอาตัวอื่น นั่นก็คือ ตัวนี้ ซึ่งเป็นตัว ตีระยะใกล้ แต่การ reload กระสุน เร็วมาก cooldown อ่ะ เออ การ cooldown อ่ะ cooldown ไว แล้วก็ถึกความเร็วในการเคลื่อนที่เร็ว ผมจะเอาตัวนี้ไป อืม เลือกใน map ศึกชิงบอล ลูกบอลชายหาดป่ะ โอ้ ผมเกลียดตัวข้างผมมากเลยเนี่ย ไอ้เกลียดตัวสีเทาๆเนี่ย ต่อย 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 ตาย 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 เอาละ ผมได้บอลละ ผมได้บอลละ ผมได้บอล ผมจะแอบมาฝั่งนี้ อือโอ้ย ลูกแรกเราทำได้ จะแอบ อีกตัวเดียว อ้ายตายคู่ ไอ้ชิบหายเอ้ยอ้าว ให้จบไวเลยเนี่ย โคตรไวเลย จบไวกว่าแมปทั่วไปสิ เมื่อกี้มันจบไวไปอ่ะ ขออีกรอบหนึ่งมันไม่จุใจ มา ขออีกรอบ เมื่อกี้มันไวไปอ่ะ ไม่จุใจเลย ลุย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  ต่อย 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 ตีทับไป มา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  เออ เฮ้ย อย่าไว อย่าไวดิ ใจเย็น อย่าไวดิ ไปไปไป ไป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  โอ้ เจ็บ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  ผม ผมวิ่งมาแล้ว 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 เอาติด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  ต่อย เอา เฮ้ย มันจะตายแล้ว ฆ่ามันดิ ฆ่ามัน เออ ทับมันให้ตาย เออ เว้นปากตั้งนาน เอาละเราจะไปเล่นโหมดอื่นบ้างดีกว่า มันจะมีอ่านี่นี่นี่อีเวนต์อีเวนต์หัวขโมยแห่งสโนเทลมหาสมุทรทั้งหกมันเป็นอ่ามันเป็นโหมดขโมยของขวัญนะมันจะมีของขวัญมาให้ฝั่งละหนึ่งกล่อง ถ้าฝั่งไหนขโมยได้ก่อนก็ชนะ ตามนั้นเลย หัวขโมยนี่ยกให้ผมอยู่แล้วขโมยอย่างบ่อยขโมยตังแม่บ่อยด้วย ฟิวเหมือนเดิมนะครับฝั่งละสามแค่แตกต่าง คือการขโมยของขวัญ
Gotta get that loot.
บรรจุลูก บรรจุลูก ไหนวะ ตายตายตายลุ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 ย damage มันตายแล้ว damage มันตายแล้วลุยลุยลุย อ้า
Oh, I was lagging.
เออขโมยมาขโมยมาขโมยขโมยมาเออขโมยมา
It's go time.
ขโมยมา ไม่เพื่อนเราตายบรรจุกระสุน ตายไปแล้วหนึ่งตายแล้วหนึ่ง
Easy.
ลุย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  อย่าอย่า ปิ้วอะไรปิ้วอะไรเออ มามาปิ้วอะไร
That? Oh, you're so lucky.
โอ้ยยังไม่ได้ยิงเลย เอาไปแล้วเอา
It's go time.
ตายหมดแล้วเหรอ เอาใหม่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 บอกเลยว่าเกมนี้มันจะยื้อยื้ออย่างนานยื้ออย่างนาน เออ
You got wrecked. Got a flex.
ใครไอ้ นี่น่ารำคาญ ปิ้วอะไร ปิ้วอะไร
Oh yeah, turning up the volume.
ปิ้วอะไรเอ อมึงปิ้วอะไร แป๊บแป๊บ แป๊บเขาหนึ่ง แป๊บหนึ่งเออสวยงามเพื่อน ลุยปิ้วอะไรปิ้วอะไรปิ้ว
For real?
ปิ้วอ้า
Okay, okay, you got skills.
ลุยเลยเพื่อน มันจบ ยากจังวะ
Let's go.
เออมาทำไม ปิ้ว ปิ้ว ปิ้วเออ อ้า
Oh, you're so...
เพื่อนเพื่อนเอาของความมันกลับมา ยังขโมยไม่ได้เลย
Gotta get that loot.
ลุยลุยลุยมึงตั้งป้อมปืนทำไมว่าตรงนี้เนี่ยไปตั้งหน้าบ้านมันนู่น เออโอ้เจ็บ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  เอ้ยเอ้
Oh, no, you didn't.
ย ลุย
Move those feet to the boombox beat.
อย่า ไม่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 สิบวิยังไม่ขโมยเลยจะเสมอไม่ได้ ไม่ เอามาเพื่อนเอามา เอาไปเลย เอ้ยเพื่อนเราโคตรเป็นงานเลยนี่หว่า <laughs> จบแมตช์พอดีด้วยฮู้ฮู้ เฮ้ยลุ้นว่ะปวดเยี่ยวจังเอาละเราเห็นบล็อกเล่นโหมดต่างๆมาแล้วเราจะเอามันไปเล่นในโหมดคลาสสิกบ้างเราจะไปเล่นในโหมดคลาสสิกโหมดคือโหมดประจันหน้าแล้วก็ไปเป็นทีมคู่ อ่ามันจะมีประโยชน์บอกเลยว่ามันจะมีประโยชน์มันจะไม่ไร้ประโยชน์อีกต่อไปเฮ้ยใคร add เพื่อนมาวะ เฮ้ยมีคน add เพื่อนมาด้วย เอารับรับรับ add เพื่อนมาก็รับเพราะว่าอะไรช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเพื่อนอยู่แล้วไงเพื่อนไม่ครบ
To the boombox groove.
บอสกู เอาฟาร์มเพื่อนฟาร์ม ยิงเลยยิงเลยก็ยิงสิโอ้โหอุตส่าห์บรรจุลูกกระสุนใหญ่ เสียเวลาเลย ใคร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  เออ อะไรมันนัวเนียวะ อะไรมันนัวเนียละนัวเนียอะไรวะ กระสุนพร้อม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 เอ้ย รับกระสุนเต็มเต็ม ไปเก็บอ้าว โคตรไว เฮ้ยตัวนี้มันถึกจังวะ ชื่อมิ้นด้วย add ยังไงวะเนี่ยชื่อน่ารักจังอยาก add ไปเป็นเพื่อนว้าวเล่นด้วยกันเปล่า เขาไม่เล่นเว้ยน่าเสียดายจังเอาละครับเป็นไงกันบ้างสำหรับตัวบล็อกบอกเลยว่าผมแนะนำตัวนี้นะถ้าใครแบบว่าไม่ชอบความนัวเนียนะตัวนี้ไม่ไหวนะสำหรับการเข้ามานัวเนียหรือตีระยะประชิดตัวนี้มันรับไม่ได้เว้ย พยายามอยู่ห่างไว้แต่ว่าถ้าอยู่ไกลๆอ่ะมันคือวินาทีของเราจำเอาไว้โอ้เหนื่อยปวดเยี่ยวด้วย ไปเยี่ยวก่อน